เดี๋ยว ผมว่าคุณต้องไปกับผมนะ
ไปไหน
ไปโรงแรม
นี่คุณชวนฉันเข้าโรงแรมเหรอ
ทำไมล่ะ คุณไม่อยากไปกับผมเหรอ
อืม ฉันดูเป็นไงบ้างอะ น่ารักไหม
ก็ ดูมีเสน่ห์ในแบบของคุณนะ
คุณชอบผู้หญิงแบบเถื่อนๆเหรอ
เรายังไม่รู้จักกันลึกซึ้งพอสินะ
อืม ใช่แหละ
งั้น ไปโรงแรมกันเลยดีกว่า
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมฉันจะต้องไปโรงแรมกับคุณด้วยเนี่ย นี่ ฉันเพิ่งบอกเลิกกับแฟนมาสดๆร้อนๆเลยนะ แล้วแถมยังเห็นแฟนนอกใจตัวเองอีกอะ ถึงเราจะ คลิกกันก็เหอะ แต่มันก็ควรจะเริ่มจากการไปเดทก่อนไหม
เดทเนี่ย ไว้ไปวันหลังแล้วกัน วันนี้ไปโรงแรมก่อนนะ
นี่ คุณเห็นฉันเป็นคนใจง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
คิดไปไกลแล้วนะคุณเนี่ย ตั้งแต่ผมกลับมาเมืองไทยเนี่ยผมก็พักที่นั่นข้าวของผมก็อยู่ที่นั่น
อ๋อ
อีตาบ้า อยากกลับไปโรงแรมก็ไม่พูดให้เคลียร์ อ๋อพลาดละฉันสตริปยังไงดีเนี่ย หรือช่างมัน ทำไปเนียนๆไปดีกว่า แต่ทำไม อีตานี่ถึงทำให้ฉันรู้สึกอึดอัดแบบนี้นะ
ตอนแรกฉันนึกว่าคุณจะอยู่แถวบ้านฉันซะอีก
ผมก็กำลังจะย้ายไปอยู่แถวนั้นนั่นแหละ
เหรอ เมื่อไหร่อ่ะ
เมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวก็รู้เองนั่นแหละ ปี
ใครสอนให้คุณใช้คำว่าบีเนี่ย ใช้ไม่ถูกรู้เปล่า มันสำหรับคนที่เขาเป็นแฟนกัน
อืมจ้ะดี